คะวันนี้ก็มองในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวผันผวนอิงทางฟื้นตัวขึ้นไปได้ต่อจากเมื่อวานนะคะ หลังจากที่ เมื่อวานเนี่ยก็ ปิดบวกขึ้นมา หลังจากที่ไม่ได้มี ในส่วนของความรุนแรงทางการเมืองเกิดขึ้น แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาจากนักลงทุนสถาบันต่อเนื่อง มองในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ดูค่อนข้างสดใสหลังจากที่รายงานตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐเนี่ยร่วงลงมากกว่าที่คาดการเอาไว้โดยปรับตัวลดลงประมาณ สองหมื่น ตำแหน่ง ส่วนในฝั่งยุโรปเองเนี่ย ตลาดหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นรับในส่วนของผลการประชุม อี ซี บี ที่ มีการประกาศคงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเห็นของประธานเฟดเองเนี่ยก็มองว่าไม่ได้มีปัญหาเงินเฟ้อเกิดขึ้นในส่วนของภูมิภาคยูโรโซน ก็ทำให้ในส่วนของตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นตามทิศทางของตลาดหุ้นในสหรัฐแล้วก็ยุโรปแล้วก็ส่งอานิสงส์มายังในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราที่ทำให้มองแนวโน้มก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปได้ถ้า ในส่วนของวันนี้เนี่ยไม่ได้มี แรงกดดันเพิ่มเติมจากการเมืองภายในจากที่ ดูเหมือนในช่วง สองสาม วันนี้เองเนี่ยอาจจะยังต้องติดตามประเด็นในเรื่องของ การชุมนุม ของกลุ่มปปส.เองแล้วก็ในเกี่ยวกับประเด็นการจำนำข้าวแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดูจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตัว เซ็ต ห้าสิบ มากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้ ขณะที่มองในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติแม้ว่ายังมีออกมาต่อเนื่องในส่วนของตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ประมาณ สองพัน กว่าล้านแต่ว่า ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยเห็นการกลับมาซื้อแต่ว่าก็อยู่ในปริมาณที่ ไม่มากนัก ฉะนั้นเนี่ยก็มองทำให้ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ เองเนี่ยก็ยังผันผวนจากแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่ มีออกมาในฝั่งของตัว เซ็ต ห้าสิบ เองแล้วก็ ยังคงมีความไม่แน่นอนเหมือนกันว่าอาจจะกลับมาขายในตัวของฟิวเจอร์อีกครั้งหรือเปล่าแต่ก็ยังมองโอกาสที่จะเห็นการดีดตัวขึ้นไปทดสอบระดับ แปดร้อยแปดสิบห้า จุด สำหรับสถานะรอง เอส ห้าสิบ เอส สิบสี่ ที่เปิดเอาไว้เมื่อวานเนี่ยให้ไปรอทำกำไรบริเวณ แปดร้อยแปดสิบห้า จุด แล้วก็สถานะใหม่ หาจังหวะเข้าเปิดรองบริเวณ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด หรือว่าต่ำกว่านั้น แล้วก็ไปรอทำกำไรที่บริเวณเดียวกันกับสถานะรองเดิม โดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบ จุด ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ